คลิปนี้ก็บอกถึงทริคในการทำให้รถที่เราโหลดมาสามารถที่จะบังคับได้นะครับ จริงๆแล้วมันก็จะมีตัว ตัว ชุดควบคุมตรงนี้นะครับ ซึ่งสามารถดูจากคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ถ้าผมยกมันขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับก็คือ ที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วผมก็จับมันลงมารวมกันนะครับ ประเด็นสำคัญคือเราต้อง เลือก กล่องต่างๆนี้นะครับที่เรา รวมกับชุด control อุปกรณ์ control action นะครับ แล้วก็ตัวถังรถเนี่ย แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็มาที่ MSphysics ไปที่ State แล้วก็ ไปที่ non-collidable นะครับ ส่วนตัวนี้ให้ลบออกนะครับ แล้วก็เอาตัวโช้คเนี่ยนะครับ เชื่อม Joint connection ตัวโช้คกับตัว body มาเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เราเชื่อมกับตรงกลางใช่ไหมครับ ตอนนี้เราเชื่อมกับตัว body เลยนะครับ แล้วก็ move ทุกอย่าง ให้มันลงมาที่ข้างล่างเลยนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูนะ ผมไม่แน่ใจว่าจะทำได้แค่ไหนนะครับ มันอาจจะใช้ไม่ได้ก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้บอกเป็นทริคนะ โอเค อ่ะ ลองเล่นดูนะครับ ถ้ามันต่ำลงแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็ต้องปรับโช้คนะครับ โช้คมันสูงไปนะฮะ ก็ มาปรับโช้คนะครับ ดับเบิลคลิกที่ตัวโช้ค คลิกที่ ยู ไอ นะครับ เปลี่ยนจากตรงนี้ อันนี้ผมวัดแล้วมันได้ ศูนย์จุดหนึ่ง เซนนะครับ ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง อันนี้ก็ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ limit มันไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ทำ strength ให้แข็งขึ้นหน่อยนะครับ อันนี้ต้องปรับหน้างานนะครับ มันไม่มีสูตรตายตัว นะครับ ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง อ่า หนึ่ง จุดหนึ่ง นะครับ เอ๊ะผมว่าลบหนึ่งดีกว่ามั้ง มันหน่วยเซนติเมตรนะครับ เอาละอันนี้ปึ๊บ อันนี้ลบหนึ่งอันนี้ลองนะครับลอง อย่างที่บอกนะครับคลิปนี้อาจจะ ไม่ได้ทำให้ดูสำเร็จ เพราะว่า จริงๆแล้วใช้เวลานานมากครับผม ผมก็แก้ไปแก้มานะครับ แต่ว่าต้อง ลองทำคลิปก่อนหน้านี้ คลิปก่อนหน้านี้ ลองทำตามดูก่อนนะครับ ในส่วนของ Car Controller นะครับ ก็จะทำให้ ทำคลิป หรือว่าทำตัว SketchUp ชุดใหม่ โปรเจกต์ใหม่นี้ง่ายขึ้นนะครับ อ่ะผมแก้ strength ศูนย์จุดเก้า นะครับโอเค ผมลองดูนะครับลองรันดู เยี่ยมขึ้นมากเลยเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวพวกนี้ ซ่อนได้ครับผม แต่ว่าตอนโหลดรถมาเนี่ยนะต้องต้องทดสอบด้วยการแยกตัวถังกับแยกล้อก่อนนะครับแล้ว ทดสอบว่ามันปลิวไหมบางทีมันปลิวครับแปลว่ารถตัวนั้นเนี่ย เริ่มยากแล้วครับอาจจะใช้ไม่ได้นะครับถ้ารถมันตกลงมาตามแรงโน้มถ่วงถือว่าโอเคนะครับผมไม่รู้มันเซตอะไรมานะครับ ก็มีทริคประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ซ่อนได้นะซ่อนได้นะครับ เนี่ยตัวเนี้ยซ่อนซ่อนไว้ก็ยัง ขับได้นะครับผมให้ไว้นะ ผมแล้วผมก็ลองรันดูนะครับ มันก็ขับได้ เออซ่อนได้ครับซ่อนหรือว่าจะ ปิด layer ก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับ